รอชุดก่อน
ยังไม่ได้ไปรับอย่างนั้นมั้ง
หาชุดใส่กัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีชุดไอ้นี่เขียวๆอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ชุดของสไปเดอร์แมนนะครับ
นี่ยังไง
อ่านั่นไงแจกช่วงแจกสไปเดอร์แมนจริงด้วย
ผมมีหัวมันด้วยนะ
โอ้ผมไม่มีอ่ะ
ณตอนนั้นได้ครบชุดกันเนาะ
เอออันนี้ไม่มี
นี่
โอ้โห
โคตรเท่นะเอาหัวอันนี้ดีกว่าเท่กว่า นี่ไง
คืนกำไรยูซีไม่มีอ่ะเนี่ยน่าตายจัง
ไป
แชมป์ไม่ได้เปิดไมค์ป่ะแชมป์
ผมเปิดได้หัวมันมั้งตอนนั้นทำ quest ได้ชุด
อ่า
Welcome to P U B G Mobile. I made the top three just now.
ไม่ได้ใส่อ่ะ
ปิด เปิดทำไม เชิญโดดดีครับ
โอเค คุณเต้ต้องเอาติดตามออกก่อนอ่ะ
อ่า อ่าออกก่อนอ่าครับ
โอเค
มาแล้วน้องมาแล้วน้องวิ่งตามมาแล้ว
อืม
แชมป์ลืมเปิดไมค์ป่ะแชมป์
ลงไหน ที่เดิม
It is showtime.
อ๋อนึกว่าลืมเปิดไมค์
เปิดแล้วเปิดแล้วได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคโอเค
We will be taking off soon. Be prepared.
ชุดแจกก็สวยนะ รอบเนี้ยชุดตะกั่วแตน
สวัสดีครับ
มันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็น ช่วงหนึ่งมันเอากุ้งล็อบสเตอร์มาสุ่มอะจำได้ป่ะ
กุ้งหัวสีฟ้าเหรอ
นะ เออกุ้งไม่ใช่กุ้งเป็นชุดคล้ายๆชุดแบบเนี้ย ชุดสู้ตั๊กแตนแต่เป็นกุ้งมังกรเป็นกุ้งมังกรสีแดงอ่ะ
อ๋อหัวกุ้ง
อ๋อรู้ละ ที่ที่ ที่มันเป็นสุ่มได้เงินแล้วก็มาอยู่ในกล่อง supply รอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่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 
กุ้งชุดกุ้งล็อบสเตอร์ อันนี้
เก้าแปดน่าจะมีตีหนึ่งมั้ง
อันนี้เก่าผมมีมีหัวอยู่ แต่ไม่มีประโยชน์หรอกถ้าได้ไม่ครบเซตอะ
ไม่สวยนะ
ผมว่าถ้ามีชุดไม่ได้หัวได้ชุดแม่งก็ยังหาอย่างอื่นพออะแดปได้เนาะ
ได้หัวใส่กับเฮียอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ก็ผมได้หัวแบบเออก็มีประดับไอดีกันนะ
เฮ้ยล่วงไหมเนี่ย
มาแล้วมนุษย์ตั๊กแตน
โอ้เมื่อก่อนผมชอบพูดข้าวโพดมาก
อ่าบ้าน บ้านปูสองชั้นมีเกาะมีหมวกสามนะ เปิดได้อัพ เอ็ม เจ็ด กระบอกนี้แน่ๆเลยว่ะเก็บท้ายก่อน
เฮียถ้าเจอบอทไอ้บอกหน่อยนะ
ยิงน้ำแข็งใช่ไหม
ยิงกับยิงน้ำแข็งเหรอใช่
เหมือนกัน
ไม่มันนับมันนับเป็นครั้งนะ
อ๋อแค่ยิงใช่ไหม
มันนับเป็นครั้งเลยอ่ะใช่อย่างเช่นว่า
เออนับเป็นครั้งใช่ใช่นับเป็นครั้ง
ตัว ตัวหนึ่งยิงสองครั้งก็เป็นสองครั้งเลยอ่ะ สองครั้งมันก็เป็นก้อนแล้วอ่ะยิงสามตัวก็พอก็อยู่แล้ว
อ๋อ
ผมสงสัยมันทำ damage เหรอดูในคลิป
แต่
คลิปของ
แต่เมื่อ
เอลเอฟยิง
เมื่อวานผมยิงตัวหนึ่งห้าครั้งเลยนะ
มันนับไหม
ผมไปดู quest ได้เลยอะ
เอาละเออก็ยิงตัวเดียวไปเลยดิ
นับ
เฮ้ยกับผมนี่ใครจะมายิงเร็ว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 
ผมยิงเกินกว่าห้าครั้งด้วยซ้ำ
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคโอเคผมกำลังไป
เออ ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่าผมยิงคนเดียวเลย
ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
เรา ก็เจ๊ก็ยิงเราก็ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นี่ถูกไหมซ้ำก็ได้
เจ๊กไม่มีปืนเลย
ผมมีผมมีอยู่
ไม่ไม่คัก
อ้าวมันเดินไปไหนแล้ววะเร็ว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 
ก็
เสร็จยัง
มานี่มานี่
Watch out!
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังขับแล้วไป
ยิงให้น็อกอะครับแล้วเราก็ซ้ำ รอด้วย
กำลังไป อ๋อ ไปไหม
ไอ้เชี่ยมีใส่ชุดสวยด้วยว่ะใส่ไม่ไม่มันใส่ชุดผมขังมันผมขังมันอยู่ผมขังมันอยู่ผมขังมันอยู่ในบ้านใน
ไปไปไปเจ๊กยิงน็อก เจ๊กยิงน็อกยิงให้น็อกเลย
ไม่
บ้าน
กลัวมันตายเลยนะ
อ๋อ
มันไม่กลัวมันไม่มีที่อะ
เฮ้ยผมอยากได้ชุดที่มันใส่ว่ะ
อ๋อ
ที่มันจะกำลังจะแจกเนี่ยอยู่ในห้องนี้ห้องนี้ห้อง
Watch out!
อยู่ไหน
นี้ห้อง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 นี้
อาพีเหรอ
I got supplies.
อ๋อ
เอ้าไอ้เหี้ย
ผมมีท้ายโฟเหลือนะ
ปิดปิดประตูไม่ให้ออก ปิดประตูไม่ให้ออกปิดประตูไม่ให้ออก ปิดประตูไม่ให้ออก
ไอ้เหี้ย
ผ่านยัง
เฮ้ยชุดมันอ่ะเฮ้ยเก็บกล่องเก็บเก็บกล่องไงอ่ะเก็บกล่องไม่
ไปขับ
โอเค
ได้
ไปฟัง
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยเนี่ยชุดมัน
เอ้ยยิงใครอ่ะ
ยิงบอทตัวเมื่อกี้
อ๋อแปลว่า
มันเอ๊ะมี เอ็มโฟร์ด้วยนะ
แปลว่าทำ damage อยู่
เฮ้ยมีชุดนี้ด้วยว่ะเกมนี่นี่เกมมีชุดนี้ด้วยเกม
ไป ไปไหม เดี๋ยว
I got
ชุด
มาแป๊บ
supplies.
ชุดที่มันจะแจกอะ
เหี้ยไม่ได้ฟาร์มเลย พูดอะไรวะ
ชุดที่มันจะแจกในเออชุดในกล่องหิมะ
ชุดหิมะที่จะ
ผมผ่านยังวะ
ชุด
ไอโยมาไอโยมาแล้วว่ะ
แม่ง
ยัง
เอ้ยเกาะหมวกหมวกสามมันอยู่อยู่บ้านนี้หมวกสามหมวกสามบ้านนี้
ยังยังไม่ผ่านหรอก
Watch out!
อ๋อ
ชั้นสอง
เผื่อเจออีกยิง แม่งดูไม่ได้วะว่าผ่านไม่ผ่านวะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วของได้ผ่านแล้ว
ไม่ให้ออกด้วย
งั้นดู
ขังขังไม่ให้ออก
ดูแชทดูแชทกัน เออ
คุณเต้ไม่ลองใส่ชุดนั้นนะคุณเต้
ของผมแม่งดูไม่ได้วะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอ้ยเดี๋ยว อยู่ชั้นไหนครับจะตรงชั้นสอง
ชั้นชั้นสองชั้นสองตรงกล่อง
อ๋อกล่อง
ผมมีคูณหกเอ้ยท้ายโฟเหลือนะ
อ่ะไหนลองเก็บชุดสิ
สวยดีนะแต่ผมเสียดายมัมมี่ทองไง <laughs> เฮ้ยซันไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ซันนั้นมั้งซันนั้นน่าจะเลิกไปแล้วบ้าง ซันสิบสองเนี่ย
เอออ่า โอเค
สวยนะ
อืมก็สวยสวยนะแต่เป้เข้ากับเป้ผมอะไรผมใส่เป้ดำ
อ๋อ โอเค
ก็ดีนะสายฟรีจะได้มีกำลังใจ
เออสวยดิอ่ะสวยสวยสวย
โอ้ ชุดสวยๆเฮ้ยผมก็มีบอร์ดนี่หว่าลืม อืม ถ้าใช้คล่องๆนี่ก็แจ่มเลยนะปืนอ่ะแบบยิงเป็นโล่เป็นอะไรได้หมดเลย
เอ่อบนบ้านผมมี มีคนนอนคานบนบ้าน
มีอะไรครับ
มีคน
โอ้เกิดใหม่แน่เลยเดี๋ยวนะ
เนี่ยบนบ้านเนี้ย
ระเบียง
Watch out!
ใช่ใช่เห็นไหม ผมจะทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ยังไม่เห็นยังติ๊ก
ใครวันไหนวะ
บ้านผมบ้านผม
อยู่ไหนวะ
น่าจะแอบตรงแอร์พอร์เทเฟอร์แน่เลย เรียบร้อยเจ๊ไปยิงซ้ำเลย
กูมีเพื่อนไอ้เวน
ไหนไหนผมขอยิงซ้ำหน่อยดิ อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่าเนี่ยบน
อยู่นี่นี่นี่
Watch out!
ดาดาดฟ้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 
มันคานลงไปแล้ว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 
เดี๋ยวกูไอ้สัตว์อืม
<laughs> เอา
โอ้ยเหี้ย
เล่นมัน
เสร็จแล้วมั้งแม่งปืนเหี้ยนี่
ที่มัน เฮ้ย
เมื่อกี้แบบไม่มั่นใจว่ามันดักหรือเปล่าไงก็เลยไม่อยากไม่กล้าขึ้นไปเมื่อกี้
เอ้ยใครอะมีใครเอาปืนไหมอ่ะไม่มีใครผมเอาแล้วกัน
เอาเลย
ผมว่ามันเกิดมันเกิดใหม่ เกิดใหม่รอบสองอะ
เอ้ยมีบอทยิงซ้ายป่ะโอ้ยคนยิงบอทวะ
ไอ้ซันน่ะ
ไอซันไอ
เอามาดิ
คนนั้นน่ะ
ซันไอซัน
ผมไปซื้อ
โอ้มีเพื่อนมัน มีเพื่อนคำกินกินหน้าเลย
ผมหา scope แป๊บนึงนะ มีแต่ red dot ว่ะ
ยิงผมวะ น็อกไปไอ้ที่
Help!
เชี่ย
ตายซะไอ้สัน
ได้ไหม
เออสวยเกม อ่ะยิงตัวใกล้น็อกแล้วเนาะเมื่อกี้ออกซ้ายตัวหนึ่งอะ
Marked a location.
โอเคโอเค อ่าผมน็อกอยู่
หมดไหมอ่ะ
ไอตัวสโมกอะ
ไม่หมด
ไม่หมดมั้งมันชุบมันชุบได้ตัวหนึ่งไหมสโมกเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่ได้มาทางนี้นะ
reload ช้ามาก
โอ้โอเค มันก็สโมกเอ้ยมันเลี้ยงผมป่ะ เห็นไหมข้างบนอะติดต้นไม้มันชุบแล้วฟาสโมกตัวนึง
ทำ ออกซ้ายตัวหนึ่งอะ
Thank you.
ขึ้นเขาไปตัวนึง
โอ้ยคุณเต้ด้านรถ
บักที่อะไรวะ อยู่ที่เสา ไอตัวขวาเนี่ยมันมันมีออกขวาตัวนึงนะเมื่อกี้
ขอตำแหน่ง
ไม่มีสโมกเลยวะ
ตก
หลังเนินนี่ตัวนึง
อืมสลิงอะ
Marked a location. Marked a location.
นู่นไง
มันขับรถออกแล้ววะ
Watch out!
ปะแล้วก็เราก็ไปขึ้นรถกัน
มีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะขอไปออกไป น่าจะเข้าวงอ่ะ
ไป
ไปปล่อย
อืม
ตรงว่าเรากัน ไปได้ไหม มันไปชุบตอนไหนวะ
ไปบ้านชุบเลยก็ได้
ดีครับ
เก็บซ้ำ เป็นอะไรวะมึง อ๋อสกิปคุณเต้นี่หว่า
ใช่
มีใครท้ายโฟอีกไหม
เอาเลยครับเอาเลย
ไม่วะ
ผมเล่นปืนจาน
อยากได้ตะกบคางวะ
ไม่มีนะโอเคที่จะ
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยขอรถขอรถ
แอบไปแล้ว
แถวไหนอะเกมแถวไหนนะแถวหลังเนี่ยเหรอ
ร้อยศพเขาร้อยศพเขาร้อย
บ้านซื้อของอ่ะ
Marked a location.
เออ บ้านซื้อของอ่ะ
เล่นบ้านสามหลังในวงดีกว่า
อ่ะจบไม่ทัน
อืมมีอีกคันนึง
โอ้ยิงกันเต็มเลย
กระตุกว่ะ
ไม่เห็นวะ
ใช่
น่าจะอยู่ใต้เนินอะ
เหี้ยระแวงหลังว่ะ
ยังไม่มียาน้ำด้วยว่ะ ฟาร์มไงไม่มียาน้ำไหมเนี่ยผม
แบ่งได้นะ
ไม่เป็นไรมียังพอมีกระป๋องหนึ่งพอได้บูท
ผมมีเยอะเลยไม่รู้ได้มาจากไหน
เดี๋ยวผมบุกแล้วครับ ดูตัวผมด้วยนะครับ
ไม่เห็นอ่ะ
ดูฝั่ง ดูฝั่งบิ๊กเดียว
น่าอยู่ร้านค้าแหละ ร้านค้าอยู่ในวงไหมล่ะร้านค้าอยู่ในอยู่ได้อ่ะ
ไอ้วง
นี่แหละ
Help!
โอ้
โอ้โหหลังหินนี่วะ
Marked a location.
เอ้ราคามีนะราคาราคา
<coughs> ล็อกเดี๋ยวผมเลยล็อกเดี๋ยวผมเลย
Marked a location.
นี้มาด้วย
Marked a location.
มามา ล็อกเลยล็อกเลย เดี๋ยวผมกันไป
ไม่มีสโมก
ใส่ใส่
โอ้สวย
Help!
โอ้ยเฮีย
Watch out!
น็อกตัวหนึ่ง ซ้ายน็อกซ้ายน็อก
มันโดนสอยหลังมันโดนสอยหลัง
แป๊บนะปั๊มยาก่อน
หินนี้น็อกหินนี้น็อกหินนี้น็อก
Watch out! Watch out!
นุ่งๆวิ่งอยู่
ก็ดีกันแต่จังมีหมู่จังบ่
ระวังขวาได้เฉยใช่
ไม่มีสโมกนะ เนี่ยขวาผมยิงได้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงจบ
Thank you. Awesome.
ขวาวิ่งนะ
Awesome.
สวย
ตาย
สวย
โปรตีน
ระวังหลังนะได้ยินเสียงมันหลังอ่ะ
Awesome.
ใช่ครับหลังเลย ในเมือง
ไปขึ้นรถดีกว่าเข้าเมืองนะ
It is showtime.
จะได้กินอาหารอิตาเลียนกันไปจักคนมื้อนี้
โอ้ยมันบอกมี
Awesome.
เพราะว่าเราไม่
ผมไม่ได้เล่นบ้านสาหร่ายอะ
เหมือนกัน โอ้รถบอกมีน้ำมัน
โอ้เย่ก็เลยบอกว่า
หมูเข้าเมืองได้เลยวะไม่เข้าเมือง
มันวันที่สิบห้าแอมก็เลยว่าสิบห้าเที่ยงคืน เอ้าสิบห้าเที่ยงคืน ก็แสดงว่าสิบสี่แล้วก็เปลี่ยนศูนย์ศูนย์มันก็เป็นสิบห้าแอมว่าโอ้ตาย
รถบ่มีน้ำมัน
อืม
เปลี่ยนอาวุธก่อน
เอาเฮีย
จ่าทางฝั่งโอ้ยกูก็
โอเค
รู้แล้วว่าเป็นหยังมันคือบ่ได้ ในสต็อกมันมีสองสาม
หมดหนักแล้ววะ
บางอยู่เดียวต้องปล่อย เพราะว่ามื้อที่แอมกดเที่ยงคืนน่ะมันทันอยู่แต่ว่าแอมบ่กดจ่ายเงิน
น่าอยู่ตึกซีว่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแอมตีนน้อยนำล่ะ สามารถตฐานกันหมดไวอยู่
จะได้แล้ว
อยู่ในตึกซีป่ะ
ตรงเต้เลย
มันนี้มีประเทศ
Watch out!
ตรงนี้นี่ใช่ใช่ใช่
นี้มีนะ
หน้าบ้านเหลืองผมยิงไม่ได้ ตึกซีก็มี
เดี๋ยวบางไหมล่ะ ได้ซื้อบ่ล่ะ Amazon
ตึกซีเหมือนจะไปชาร์จกัน
อืม
ตึกซีตัวหนึ่ง สองตัวละตึกซีสองตัว
โอ้ ไปข้างขวาผมมาว่ะมาจากร้านค้ามาจาก
วิ่งมาตึก ใช่
มาจากมาจากร้านค้า
ตึกซี มาตึกแจ็ค
อ๋อ เหลือสองตัว
บ่ได้บอก
ใช่
ตอน
อยู่ตึกผมตัวหนึ่ง
เสื้อดำกับเสื้อแดง
ตึกผมตัวหนึ่ง
บ่ได้ถาม
ชั้นล่าง
มาโดนเอาวงก่อนนะ
ไปเลยไปเลย
ใช่ ฮ่า
ติดเรื่องหลายหอบ
เดินอย่างเราเลย
มองเห็นมันบ่ได้ปวดของเหนียวนั่งไปนั่งไป
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
มาที่นี่
Watch out!
แถวแถวเนี้ยน่ะยิงผมอยู่เมื่อกี้ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่
Marked a location. Help!
โอ้หลัง
บอกเลย
อยู่หลังกำแพงนี้เลย
Marked a location.
ซักไว้ มันก็จะสวย
โอ้โห หลบไม่ทัน
โจ้
โอ้
ผมจะเล่นยังไงดีเนี่ย
ตัวเจ็บแล้วนะข้างกำแพงตรงเนี้ยผมยิงเจ็บแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่ข้างกำแพงอยู่นี่
เจ็บมาก
ตัวตัวตัวมาอยู่
Watch out!
เลือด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 
สวย
สวย
เลือด
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ซ้ำ ซ้ำไม่ทันหรอกผมก็ซ้ำเลยโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกว่ามองไม่เห็นเลือดไง
ป้าแน่นบ่แม่น
เห็นเห็นเห็นแต่รู้ว่าไม่รอดไงก็เลยซ้ำก่อน
หมู่บ้านแต่บอกว่า
เมื่อกี้คือแดงปิดไปแล้ว
ผมยิงตัวข้างบนแบบ
ไปหาทางว่าสิ
กี้ยิงไอ้ตัวข้างกำแพงผมไม่สึกตกบ้าน
ใน Shopee ห้าหมื่นแปดนะไนกี้ไหม
อ๋อไปโดนตัวข้างล่างยิง
ผมก็ ผมก็เลยร่วงลงมาข้างล่าง
ที่แต่ว่ารองเท้าแบบมันขาแต่ทางบ่กี่